เมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายนางาโน่ ประเทศญี่ปุ่นได้จัดพิธีทอดผ้าป่า ฉลองครบรอบ 20 ปีในการสร้างวัดค่ะ โดยในภาคเช้านะคะ เป็นพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ โดยมีกัลยาณมิตรศรีสวัยการะเกต กัลยาณมิตรทิติมายูฮารากิ เป็นผู้นำกล่าว พร้อมน้อมนำพานธูปเทียนแพถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ค่ะ ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า แล้วก็กล่าวคำถวายปานะ โดยมีกัลยาณมิตรวิชชุดา มัตสึโมโตะ กัลยาณมิตรวรรณา โยชิโอกะ เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ โดยมีกัลยาณมิตรปราณี ซากาตะ กัลยาณมิตรงามตา คอนโด และกัลยาณมิตรอริสรา โซมะ เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค โดยมีกัลยาณมิตรประคอง อากิบะ กัลยาณมิตรวัสิดา กาจทันกรนะคะ เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน มีกัลยาณมิตรพิมพ์วันโจโนะ กัลยาณมิตรสุนิสา ทาเคชิเงะ กัลยาณมิตรศรีสวัยการะเกต เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย จากนั้นสาธุชนได้พร้อมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์จำนวน 19 รูปค่ะ ที่ได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ พร้อมทั้งประกอบพิธีตัดเค้กฉลองชัย 20 ปีวัดพระธรรมกายนางาโน่นะคะ แล้วก็พิธีเปิดโรงทานบารมีของเหล่าผู้นำบุญที่นำอาหารมาออกร้านในครั้งนี้ด้วยค่ะ บรรยากาศคึกคักนะคะสำหรับภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าเพื่อฉลองชัยครบรอบ 20 ปี ในการสร้างวัดในจังหวัดนางาโน่ โดยคณะเจ้าภาพผู้มีบุญได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญพระไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ภายในห้องปฏิบัติธรรม โดยท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย และก็ปฏิบัติธรรมตามเสียงของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรศรีสวัยการะเกต กัลยาณมิตรทิติมายูฮารากิ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม มีกัลยาณมิตรยุพินคำล่า กัลยาณมิตรเกสรอากิบะ และกัลยาณมิตรพัชรา ชิมิสุ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ค่ะ นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีสักการะพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารด้วยดอกไม้ของหอม และพิธีปิดแผ่นทองรูปหล่อหลวงปู่ ภายในพิธีกรรมท่านประธานสงฆ์ได้นำอธิษฐานจิตและนำปฏิบัติธรรม จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำปิดแผ่นทองตามด้วยคณะประธานเอกบรมเศรษฐี และเจ้าภาพประธานรองตามลำดับ ซึ่งพิธีกรรมในครั้งนี้สร้างความปลาบปลื้มใจให้กับผู้มีบุญทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ